สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เราก็กำลังออกเรือครับออกเรือ ไตบอยครับไตบอย เจอกันเจอกัน จะหมูหรือจ่า แล้วโจครับผมเตรียมของมากัน7 คนครับวันนี้ จะหมูหรือจ่า นะนึกครับผม ลองดูครับ อีก3 วัน เดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่ มาดูผลงานขากลับ
ไปนะ
โอ้ดูกระพุนครับ
มันไม่ 18 14
แมงกะพรุนครับผม
ทั้งหมดนี้เราไปเยอะเหรอ
แมงกะพรุนภูเก็ต ยังเยอะเลย นี่ครับดูเขาไม่มาตักอ่ะ เมื่อก่อนเห็นคลิปไม่ไต่นั่นมันมาตักกันไม่ใช่เหรอ
โอ้นี่ไม่มาตัดตรงนี้ไม่รู้ว่าไง
เออ
เรือประมงไม่รู้ว่ามี
อ๋อเห็นจะมีเรื่องกระพุนครับ
เฮ้ยขากลับอ่ะถ้าอยากเอากลับกรุงเทพนะถ้าเจอก็ตักสิ
น่าเอา เหรอ <laughs> จะโยนทิ้งไปแล้ว นะครับแม่ยานางครับ เดินทางปลอดภัยให้หมันๆเด้อแม่ยานางเอ้ย เสียบผลไม้เราก็ได้เสียบผลไม้เราครับ ครับทางไหน อ้าว ติดหรือเปล่านะ เอ้ยมันหมานมันหมานเด้อ ผม มาแล้วครับ
ไปเหนือแล้วครับ
นี่คืออะไรนี่คืออะไรครับนะบัง มันเป็นตัวอะไรนะมีแต่อะไรเต้นดึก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 ปลาหรือเปล่า อ๋อครับนะบังจัดแล้ว โอ้มาแล้วตัวแรกมาแล้ว ปลาโอครับปลาโอใสสวย โอ้ยใสสวย นะครับขาวมาเลย ปลาโอมาแล้วโอ้ใสสวยตัวสวยเลยขาวเลยอ่ะ ปลาโอครับผม
เอา
โอเค
ใส่ในนั้น
มันลากออกมันลากออก โดนลากออกครับยังใส่กางเกงไม่เสร็จเลย เอาเร็ว เอาเร็วเอาเร็ว เอาเร็วเอาเร็วอุ้ยสู้สู้เถียงเถียงเถียง เถียงครับเถียงขณะนี้เวลาเที่ยงคืนกว่า เอาครับ เหยียบปลาหมึกครับ ไต่บอยครับผมเที่ยงคืนครึ่ง เอายัง อีกแล้วครับอาบน้ำยังใส่เสื้อผ้าไม่เสร็จเลย กิน สู้สู้สู้ครับ สู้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 
พอ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ปล่อยมันนะ เบรกพอแล้วเนาะ
เหมือนดกเลย พอแล้วถังนี้แหละ
เดี๋ยวมันขาด
ปล่อยมันนะมันอยู่แล้วมันเล่นไปด้วยอย่าฝืนมันมาก อ่ะไหนวะ
เลย โยอะไร
มาแล้วครับ ตอนนี้อยู่กี่เมตรครับผม
ห้า
มาแล้วครับ
เอาครับ
ไม่น่ามีไซส์นะ
1,600 กิโลครับเพื่อสิ่งนี้เพื่ออะไร
มีไซส์มีไซส์ครับมีไซส์
ไอ้บอย
มีไซส์นะครับมีไซส์
8 8 8 7 6 ขาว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 
มาแล้วครับ
ขาวขาวขาว คืออะไรเอ่ย แดงสี
อังจอเปล่าอังจอเปล่าเฮ้ย
ขาวขาว
อะไรอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
ปาก
ปัก
จอด
สีเงิน
ปักกว้างใหญ่
โอ้ปากกว้างนี่มา
เย้
นี่
โอ้ยปักกว้างใหญ่มากเลยครับ
กว้างใหญ่เลย
ปักกว้างใหญ่ครับ
ใหญ่ครับ
นี่ฝีมือครับฝีมือ โอเคครับสุดยอดครับ
เอาครับน้ำเช้าครับผม โดนแล้วครับ ไต่บอยครับผม โดนน้ำเช้าที่สอง เป็นยังไงตัวอะไรมาดูกัน นี่ครับดูพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นครับผม ขณะนี้6:30 6:30วะ ครับ ครับ มาครับผมน้ำเช้าน้ำเช้าครับผม น้ำเช้าน้ำเช้า น้ำเช้าน้ำเช้าครับไตบอย ไตบอยภูเก็ตครับผม ไอ้ไหล ไอ้ไหลไอ้ไหล ไอ้ไหล นี่ เช้าครับ กำลังจะขึ้น นี่6:30แล้วใช่ไหมเนี่ย6:30ครับเช้าวันที่สอง ขาวขาวมาแล้วครับขาวขาวมาแล้วตัวอะไร ตัวอะไรตัวอะไรหมุนขึ้นมาอีกหมุนขึ้นมาอีกแล้วกุ๊กปากกว้างอยู่นะมั่งน่ะ ปากกว้าง โอ้วันนี้ ปากกว้างถล่มครับผม ปากกว้างถล่มครับผมโอ้ ใสสวยครับทีนี้ใสสาม โอเค พระอาทิตย์ขึ้นจากในน้ำครับผม ยังสวยเลยครับ เช้านี้ที่ ภูเก็ตครับ นี่อะไรเนี่ย อะไรอันนี้ลูกทานนะลูกทาน อันนี้มัน 3A นะนี่ อยากได้ A เดียวเอามาหน่อย A เดียวเอาครับลูกปลาลูกปลาครับผมมาแล้วครับโอ้โหสู้เถียงเถียงเถียงครับ มีเถียงมีเถียง เหลือ100 กว่าเมตรครับ110ครับผม เอาแล้วครับเถียงครับ ดีบอกครับ ดีบอกไอรอนแมน 1200 MJ กับคันดิฟครับผมดิฟโซน MH 500 800ครับ เอาเว้ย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  เอาแล้ว3 คันครับผม3 คัน2ครับรวบลำครับ เปิดหัวด้วยนะกุ้งครับผมเรือไต่บอยครับผมไต่บอยว่ากัน ครับ3 คันครับผม ครับ จะหมูรถจ่าครับเรือไต่บอยครับเหลือกี่เมตรพี่ อันนี้50 50มันน่าจะขึ้นก่อนอะ เฮ้ยรุดเอาแล้วเฮ้ยรุดเอาแล้วใจเย็นใจเย็น <laughs> ช้าช้าช้า เอาเว้ย เอาเว้ย เอาครับ
ไม่ก็กุ้งขึ้นมาได้ไหม ไม่ก็ผมเบรกไม่ที่เบรกแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเสียงเสียงเสียง เสียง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  เสียงเสียงเบรกมันแข็งไหมหรือเปล่าไต
ใครเดียวกัน
เนี่ยนะโอ้ย
ตายแล้วลูกทาน
โอ้ยลูกฐานลูกฐาน ลูกฐานลูกฐานลูกฐาน ฐานมาแล้วลูกฐาน
ลอยแล้ว
ฐานลูกฐาน
ลูกฐานไปลอยด้วยครับ
ว้าย เอาไปเอาไป
โอ้ยพันกันเนาะ
นี่ ป่าเล่นเลย
ปลาหลุดหรือเปล่า
ปลาเล่นปลาเล่น
ปลาหลุดแล้วปลาหลุดแล้วเดี๋ยวเกี่ยวก่อนเกี่ยว
เดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งดึงก่อน
เกี่ยวปลาก่อนอย่าเพิ่งเดี๋ยวอย่าเพิ่งลึงลุดปล่อยก่อน ใครอ่ะ
ปล่อยเลยครับปล่อยเลยครับ
อย่าเพิ่งปล่อยก่อนปล่อยก่อน
ปล่อยเลย
ปลาหลุดปลาหลุด โอเคครับโอเค แล้วปลาใครน่ะปลาเราหรือเปล่าวะ
น่าจะปลาบังนะ
ปลาเราหลุดก่อนด้วย ยิงอยู่ไหม โอ้ปลาเราหลุดโอ้ย
เอาไปเอาไปเอาไป
อ๋อ
ลงถึงกินเลย ลงถึงกินเลยนะครับลงถึงกินเลย
ครับ
รอบรองครับรอบรอง
ขึ้นมาแล้วครับ แต่ยังไม่รู้ว่าปลาอะไร
อันนี้รอบสองครับรอบสอง ผ่านครับผ่าน กินอย่างนี้ผ่านครับ ครับลงถึงกินเลยครับลงถึงกินเลย
จับก่อนพอเบ็ดเถอะก่อนเดี๋ยวไม่ทันละ
เฮ้ยใครไม่ว่ายน้ำแบบตัวนุ่งก่อนนะ <laughs> โอ้ย
เอาขึ้นก่อน
นู่นปลาก็ลอยอยู่
ครับเอาเลย
โอ้ย กล้องก็จะให้ถ่าย ของเราปลาก็กินอ้าวตายแล้ว ใครเป็นคนเอาโทรศัพท์มาให้ผมวะเนี่ย เอา ตายน้อย เอาเลอะอีก นู่นแกนู่นดูนู่นนะเก๋าลอยอยู่นู่น นู่นเก๋าลอยอยู่นู่น หลุด เฮ้ยเอ้ย เอา เฮ้ยลงไปดิของผมขึ้นลงถึงกินเลยนะ
เดี๋ยวกันนั่งนั่งดูติด
อย่าลงหัวดูว่านี่ ต้อง
เอานั่นนะเอาตัวทับไปวางหน่อยเอาถือถ่ายผมก่อนนะ จะถึงแล้วเหลือ20 กว่าเมตรนะ
มันอยู่ไหนแล้วเนี่ยทางไหนทางหัวทางหางเอา
ผมเหลือ20 กว่าแล้ว
โอ้มันถ่ายไปแล้วนี่นะถ่าย4 นาทีแล้วเนี่ย
ถ่ายอยู่ใช่ใช่ใช่เอา
เอาละครับนักกุ้งอัดนะครับ
อ้าวมาเลยครับนั่นครับพ่อเรือก็มา
เก็บยางพอนะเก็บยาง
ว้าว
โอ้ เฮ้ย วัดยังไงวะเนี่ยวะ
อ้าว
เก๋าถ่านครับเก๋าถ่านโอ้ แม่มันครับแม่มันมาแล้วครับ
เรือไปก็ไม่ได้สร้าง
เอา
เบ็ดใครก็ไม่เอาอยู่ติดค้างอยู่ถอยเรือก็ไม่ได้
ต้องมาเล่เขาเองไม่ได้เนี่ยมันก่อนนู้นเขาก็ตกไม่ได้
นั่นไง
เรือก็เลี้ยงไม่ได้ไปเก็บปลาก็เก็บไม่ได้เข้าเกียร์แล้ว
ผมไม่ลงเลยนะผมไม่ลงเลยนะ
อย่าเพิ่งลงก่อนเรือมันลึก
อันนั้นเนี่ยผมไม่ลงแล้ว อดเอาขึ้นก็ได้อดเดี๋ยวได้ไปเก็บปลา
กิโล
มาแล้วครับ
7-8 โล
ทานตัวที่สอง ของตัวนี้ ตัวนู้นยังไม่ตันขึ้นนะบอยแต่เดี๋ยวบอกโคลงไปถึงขินเลย
บอกว่านี่เดี๋ยวนี้มันจะกินชาแล้วบอกว่า
ไกลเลยนะไม่ได้ถ่ายรูปเลย
เออ
เอาโว้ยเสียบวัดเสียบวัด เสียบวัดโอ้ขึ้นทีหลังนี่เลยโอ้ย ยังไม่หยุดเลยนะโอ้ยหยุดครับดูครับไตบอยครับผม ลูกขาโอ้ยแม่ฐานมาแล้วแม่ฐานมาแล้วอุ้ย
นัว
น้าทำอะไรทำอะไรนะกุ้งทำอะไร ดูอะไรนะ
ตรงไปตรงไปตรงไป
โอ้ยดูนี่ดิ แล่นเรือแล่นเรือมาเจออะไรเนี่ยครับ แล่นเรือมาเจออะไรได้ไหม ระวังระวังนะครับระวังกันเบ็ดนะ โอ้แล่นเรือมาครับแล่นเรือมาเจออะไรเอ่ยโอ้ยสวยเหมือนกัน
แข็งใจกว่าของกูอีก
ครับนี่แม่มันนี่แม่มัน
ลงมาไว้ในลูกเดี๋ยวมันดิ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 นเราลงมาเดี๋ยวจะแต่งดิน
ได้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  ได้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 
โอเคครับมากันครับมากันเป็น พวงพวงครับผม ไตบอยครับผมไตบอยภูเก็ต เลื่อนเมือกปลา เอ้ครับ ปลาเรา10 บวกแล้วเว้ยมาถึงแล้วซิมิลันในอันดามัน ผม อะไรวะเนี่ยอะไรเนี่ย คุ้มต่อคุ้มอะไรอะอะไรอะอะไร
อะไร
อะไรอะอะไรอะ
ไม่ตัวรัง
อะไรในทั่งเนี่ยอะไรในทั่ง อะไรในทั่งอ่ะวุ่นวายกันไปเรื่อย โอเค
กุ้งกันมาแล้วกุ้ง
ไอ้บอยครับ
มาแล้วครับมาถึงแล้วครับ
นักล่าเขาถ่านครับ
ตามขึ้นมาแล้วพันเส้นนี้ด้วย
นักล่าเขาทาน
นักล่าเขาถ่านครับไตบอย
เปิดขึ้นมาเปิดขึ้นเลย
ไอ้บอยครับผม
เอาขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวซ้ายมันโค้งเข้าใต้ท้อง
ไม่ผิดหวัง
ให้คันของคูน้อยๆช่วยกันขึ้นมา
ของผมไม่พัน
ได้ ขามันมุ่งเข้าไป
ปลามันหมุนปลามันหมุนไป พันกันพลวันเลยครับ น้ากุ้งพันมาก่อนปล่อยมาก่อนน้ากุ้ง ไงพี่ปลาอะไรพี่ น่าจะเป็นสีทองหรือเปล่า สีทอง2 โลหรือเปล่า สีทอง2 โลแน่ๆเลยเอ้ยไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังยังได้อยู่ยังได้อยู่
ลูกชายนี่ ลูกชายคนโต
โอ้อันนี้ลูกคนโตมันลูกคนโตมัน มาแล้วครับผมเข้ามาถึงแล้วครับ
สุดยอดครับ
ไปทั้งพังงาไปทั้งอะไรมาหลายทริปมาจบที่ไตบอยอีกแล้ว
ไม่ทำให้ผิดหวัง
ไม่ทำไม่ผิดหวังตามคำเรียกร้องครับผม ไตบอยจัดให้
ปล่อยไส้เลย ปล่อยไส้ปล่อยไส้อ่ะเด็ก
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย ปล่อยเลยปล่อยเลย โอเค อะดอกออกพี่อะดอกอะดอกงานมันออกมา งานออกมางานออกมา
เดี๋ยวปลามันลอยไปได้แล้ว
งานออกมางานออกมางานออกมา เอาละครับพี่ออสเล่นอีกแล้วครับผม ออสบังบอลครับผม ออสบังบอลมาจบที่ไตบอย
โอ้ยมันล่อเลย
เท่าไหร่นะโว้ยโอ้ยมี25มี20 บวก
เฮ้ยใหญ่กว่า
โอ้ยเอาแม่มันมาจนได้ครับผม
ใหญ่กว่า
โอ้โห โคตรโคตรครับผม มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ยกไหวไหมนะคนเดียวนะยกช่วยกันหน่อย โอ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาปะวะ
ทำไม่ผิดหวังสุดยอดครับ
ไต่บอยจัดให้ครับ จะขอให้เขา
นี่ข้างหน้าใหญ่ นี่ไงเนี่ยนั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ยอันนี้มีลายวะ
ต่อบ้างเหรอ
เฮ้ยเป็นลาย
มันทับ
อ๋อมันโดนน้ำแข็งด้วย ครับดองปลาครับ ดองน้ำแข็งครับ ดองปลากันครับ น้ำแข็งครับ น้ำแข็งใส่เงี้ย
เดี๋ยวผมโยนขึ้นไปเลย
รอบมารอบเลย
ขอหน่อย
ใช่เหรอ อันเดียวกันมั้ง
แล้วปากกว้างปากมันจะยาว
อันนี้กี่ไว้ทำ
ซาชิมิ
ที่มีตอนนี้ขอ
ซาซิมิครับ ใส่ไปเลย ใส่นี่ไงไหม
ครับ ย้ายไม้ครับผม ขยับเรือหาไม้ต่อไป ไต๋บอยครับ ใจเย็นใจเย็น ไม่ถึงไม่ถึง ไอ้ โอ้มันมาซุ่มอยู่ในนี้เหรอ โอ้เชือก
นู่นไปรถไปหลัง ขึ้นหลัง
น่นน่น
โอ้เชือกสวยเชือกสวย
เชือกยังใหม่ๆอยู่เลย
เชือกสวย
เอาอีกแล้วเขาครับ
นาวัดอีกแล้วนะครับ
ออสบางบอลครับผม
ตั้งแต่จะ
เจ็ดเค วันนี้ตัวที่6แล้วมั้งเนี่ย5 6แล้ว
ห้าห้าห้า
ตัวที่ 5ครับผม
ตัวที่ห้าครับนู่นนู่นนู่นขาวขาวมาเลยครับ
เค ทำไมมันสีขาวขาวอ่ะ
โอ้ย10 บวกว่าแล้ว10 บวก
โอ้มันหงายท้องมานะ
10 บวก
เอ้
เอ้ย10 บวก 10 บวก
ยเอ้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 ย เอ้ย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 
โอ้ ยเอ้ย
เอ้ ยสายสวยครับ
เจ็ดเจ็ดไซส์7ครับไซส์ 7
สาย 6สาย7
ชาติพริกไทยชาติ
พริกไทยเหรอ
ไม่ใหญ่
อันนี้พริกไทยเหรอ พริกไทยใหญ่ใช่ไหมเนี่ย
เขาเรียกว่าชาติพริกไทย
โอ้ฐานพริกไทย ครับดูครับดูปากในท้องท้องในปากครับ อยากมีส่วนร่วมด้วยเขาก็ไม่บอกโอ้รอวันนี้ต้องเป็นของเขาครับวันนี้ สุดยอดลงมาลงมา นี่อะไรมาอีกแล้วไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะ
ไปนู่นแล้ว
ไปแล้วไปไหนล่ะ ไหน โอ้ดูครับโลมาโอ้ยโลมามาวิ่งแข่งกับเรือครับผม โอ้ เป็นฝูงเลย ดูครับโลมามา เค เค ดูครับโลมาครับโลมามาเล่น มาโชว์ตัวครับโลมามาโชว์ตัวครับ โอ้ธรรมชาตินะครับธรรมชาติล้วนๆครับโลมา ด้วยด้วยด้วยแล้วก็ด้วย
ตอนนี้กันได้นะ
โอ้ โห นี่ <laughs> โลมาซาซิมิได้ไหมเนี่ยโอ้ย ฮะ น้องมาน้องมาโชว์ตัว เย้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  น้องมาโชว์ตัว เย้เย้ เจอคลื่นอีกแล้วครับ รีบเข้าฝั่งครับผมลมมา ดูครับเกาะภูเก็ต
ได้ปลา10 กว่าตัวเอง
แย่แย่เจอพายุอีกแล้ว พระจันทร์กำลังจะตกดินครับ 6:16ทางนี้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นที่แหลมพรหมเทพ ภูเก็ต มามึงมาแน่จริงมึงก็มาเอาเปล่า แน่จริงตามมาคุยทันนะแล้ว แน่จริงก็มาแน่จริงก็มา มึงจะหลบทำไมวะ เฮ้ยไม่จริงนี่หว่าเจ้ากูของแท้นะเป็นไง มาเร็วมา
รับไปกระจุกนะอย่ามารวม
อย่าสั่นอย่าสั่นนิ่ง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 ไว้นิ่งไว้นิ่งไว้อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
พังงาครับผม วิวสวยๆครับ เขาหินครับ
หินมีครับ เฮ้ยมีห้องน้ำอ่ะอาบน้ำได้ไหมเนี่ย
มี